สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่คือกรรมวิธีการผลิตยางก้อนถ้วยนะครับ จากสวนนะ หลังจากกรีดนะครับ หลังจากกรีดแล้วก็ ใส่น้ำกรดนะครับ มันก็จะเป็นยางก้อนถ้วยอย่างนี้นะครับ จากสวนเลยนะ นะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ซื้อยางก้อนถ้วยจากสวนนะ inbox มาเลยนะครับ นี่คือเรา มีวัตถุดิบอยู่ นะครับ มีผลผลิตอยู่ หลายพันไร่เลยนะ ก็หลายร้อยตันนะครับ ที่เป็นยางก้อนถ้วยนะครับ จากชาวสวนโดยตรงนะครับ เอฟ ซี คนไหนนะครับ สนใจ นะ จะเอาไปขายต่อก็ได้นะ ราคา ขายตรงจากสวนนะครับ คุณจะซื้อไปขายต่อก็ได้นะครับ นะนี่คือสวนยางพารานะครับ โซนภาคอีสานนะ มีอยู่หลายพันไร่เลยนะครับ แล้วก็มีผลผลิต ตลอดทั้งปีนะครับ ยางก้อนถ้วยนะ ใครสนใจก็ inbox มานะครับ ขายครับ ขาย สวัสดีครับ